กองหลังชาวบราซิเลียนได้แจ้งกับทางสโมสรมาตั้งแต่ช่วงเดือนเมษายนว่า เขาต้องการย้ายออกจากทีมแม้ว่าเดอะกันเนอร์จะพยายามขยายสัญญาออกไปอีกก็ตามหลุยย้ายจากเชลซี มายังถิ่น เอมิเรตส์ ด้วยค่าตัว 8 ล้านปอนด์เมื่อปี 2019 และลงสนามไป 73 นัดพร้อมกับช่วยพาทีมคว้าแชมป์ FA คัพและคอมมูนิตี้ชิลด์ตลอดระยะเวลา 2 ซีซั่น แต่เจ้าตัวต้องพลาดการลงเล่นในท้ายฤดูกาลที่ผ่านมาเนื่องจากประสบปัญหาอาการบาดเจ็บในรายของโอเดกาดและเซบายออสนั้นทั้งคู่ต้องกลับไปยังเรอัลมาดริดต้นสังกัดที่แท้จริงหลังหมดสัญญายืมตัวเมื่อสิ้นเดือนมิถุนายน โดยมีข่าวว่าหากอาร์เซนอลต้องการเซ็นสัญญาถาวรกับนักเตะทั้งสองราย พวกเขาจะต้องจ่ายเงินค่าตัวมหาศาลในตลาดซื้อขายซัมเมอร์ทางด้านผู้รักษาประตูอย่างแมตต์ไรอันก็ต้องย้ายกลับไปยังไบรตันหลังเสร็จสิ้นการยืมตัวเช่นกัน โดยนายทวารสัญชาติออสเตรเลียได้ลงเล่นไป 3 นัดและคาดว่าเดอะกันเนอร์จะดำเนินการซื้อขาดถาวรเพื่อดึงเข้ามาเป็นกำลังสำรองให้กับแบรนด์เลโน่ในฤดูกาลหน้าต่อไป